นี่นะครับช่างต๋องก็ได้เฟืองมาแล้วนะครับซื้อ ชุดเฟือง ครับชุดเฟืองชุดคลัตช์นะครับ ของ toshiba รุ่น เอส ดี หนึ่งสอง ศูนย์ เอส ที นะครับก็ได้มาเนี่ยแต่ส่วน แม่เหล็กเนี่ย แผ่นแม่เหล็กไม่มีมานะครับแต่ว่าดีแล้วครับที่ไม่มีมาของเก่ามันยังไม่ได้แตกเสียหายนะครับนี่นะครับ ก็ใช้แม่เหล็กเก่า มันถึงจะเข้ากับเซ็นเซอร์ตัวเดิมนะครับ ถ้าได้แม่เหล็กตัวใหม่มามันอาจจะไม่เข้ากับ เซ็นเซอร์ ตัวเดิมครับ ก็เอาแม่เหล็กเก่านะครับ ก็ขันน็อตสามตัวนะครับ นี่ครับช่างต๋องก็ได้มา ขันน็อตใส่นะครับ จับให้ตรงรู ก็ใช้แม่เหล็กตัวเดิมนะครับ มันถึงจะเข้ากับเซ็นเซอร์ตัวเดิมนะครับ ถ้าเราไปซื้อของแท้ก็ บางที เขาก็จะขายเป็นชุดนะครับ ทั้งชุดฝาครอบมอเตอร์เลยครับบางทีนะครับ ชุดคาร์ดอาจจะไม่ได้มาด้วยซ้ำไปนะครับ นี่ครับถอด แม่เหล็กเก่ามาใส่ ของใหม่นะครับ เพื่อจะให้มันเข้ากับเซ็นเซอร์นะครับ แม่เหล็กตัวเก่าก็ยังไม่เสียหายนะครับไม่มีแตกไม่มีบินนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็ไปใส่ ประกอบมอเตอร์กันครับติดตามครับ